หลวงปู่ยืนยันให้ขอขมาเทวดาทุกวัน เทวดานับล้านจะช่วยเหลือทันที ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หลวงปู่แนะนำ หากปฏิบัติตามนี้ทุกวัน ท่านจะมีเทวดานับล้านคอยช่วยเหลือ ในยามที่ท่านทุกข์ยาก ชีวิตจะดีขึ้นอย่างมาก หากยิ่งทำท่านยิ่งรวย เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะกล่าวถึงพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ฟังคะ ท่านทราบหรือไม่ว่า เราทุกคนที่เกิดมา ล้วนแล้วแต่มีเทวดาประจำตัว คอยติดตาม ดูแลเรา ในยามที่เราทุกข์ยาก เรามีทุกข์ บางครั้งก็หนักหนาสาหัส จนเรานั้นหาทางแก้ไม่ได้ คิดไม่ตก หาทางออกไม่เจอ แล้วจู่ๆ ก็เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ ทำให้เรานั้นเกิดความคิดดี เกิดความคิดที่ดีๆ ทำให้เรานั้นหาทางออกได้ แม้ว่าจะอับจนหนทางเพียงใดก็ตาม หรือท่านเคยไหมคะว่า เวลาที่เราจะทำอะไรไม่ดี จะรู้สึกเหมือนมีการเตือนให้หยุด ให้ยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ทำชั่ว อยู่ดีๆ ก็เกิดหิริโอตตัปปะภายในใจ ทำให้เรานั้นรู้สึกกลัวไม่กล้าประพฤติชั่ว หรือในยามใดที่เรานั้นสร้างบุญสร้างกุศล เช่น ตักบาตรให้ทาน ไปเข้าวัดทำบุญ หรือการนั่งสมาธิ เราจะรู้สึกเป็นสุข ปิติ ยินดี แล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนรอบข้างที่เรานั้นมองไม่เห็นมาร่วมรู้สึกยินดีเป็นสุขด้วย กับเรา นั่นคือเทวดาเหล่าเทวดามากมาย มาร่วมโมทนาบุญ บุญที่ท่านทำนั้นจะส่งผลดีต่อตัวท่าน เพราะเวลาที่ท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ถูกหวย ขอให้ถูกลอตเตอรี่ ขอให้โชคลาภ ขอให้มีโชคมีลาภ หลายๆท่านที่ไปขอหวยกับเจ้าที่เจ้าทาง หรือที่ไปขูดตามต้นไม้ บางคนก็เห็นเป็นตัวเลข แต่บางคนก็ไม่เห็น มันต้องเป็นคนที่มีบุญถึงจะได้ตังค์ บางทีเวลาเราไปขอหวยกับเจ้าที่เจ้าทาง หรือกับเทวดา เขาก็อยากจะให้หวยเราเหมือนกัน แต่คนที่ไปขอไม่เคยทำบุญทำทานเลย เทวดาเขาไม่เห็นบุญ เขาไม่รู้ว่าจะให้ยังไงเหมือนกัน ท่านเคยสงสัยไหมคะว่า เทวดาประจำตัวของเรา นั่นคือใคร หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก ท่านให้แสดงธรรมะเกี่ยวกับเรื่องเทวดาประจำตัวเอาไว้ว่า คนเราทุกคนมีเทวดาประจำตัวด้วยกันทุกคน ครูบาอาจารย์เคยบอกไว้ว่า คนที่มีบุญบารมี คนที่สวดมนต์ทำกรรมฐานทุกวัน เวลาจะมีมามากมาย จนประมาณไม่ได้เลย เทวดาประจำตัวของเราก็คือ คนที่เคยผูกพันกันมา เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นบรรพบุรุษ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นญาติพี่น้องทั้งหลาย เป็นเพื่อน เป็นคนที่มีบุญต่อกัน เป็นผู้ที่เกื้อกูลกันมาตั้งแต่สมัยอดีตชาติ จนได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปแล้ว แต่ยังเป็นห่วงคอยเกื้อกูล คอยดูแลช่วยเหลือ ดลจิตดลใจให้เหล่านั้นทำบุญ รักษาศีล ทำสมาธิ ช่วยให้เราผ่านเรื่องร้ายๆต่างๆไปได้ แต่เหล่าเทวดานั้นก็ไม่สามารถบังคับให้ท่านสวดมนต์เจริญภาวนา หรือนั่งสมาธิ ฝึกสติกรรมฐานได้ เพียงทำแต่ดลจิตดลใจให้ท่านนั้นอยากปฏิบัติ แต่ว่าท่านจะปฏิบัติหรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้ว เหล่าเทวดานั้นอยากให้เรานั้นมีบุญมากๆ หวังให้เราสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง เพราะบุญนั้นอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยหนุนชีวิตของเรา ครูบาอาจารย์ท่านยังเคยบอกไว้ว่า เวลาทำบุญสวดมนต์หรือทำสมาธิทุกครั้ง ให้เรานั้นตั้งจิตรวมกายรวมใจให้ดี ให้เกิดความปิติสุขในบุญ ให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย แล้วอธิษฐานว่า ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำทาน ได้สวดมนต์ ได้เจริญสติกรรมฐานนี้ ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายด้วยเช่นกัน ให้อธิษฐานในใจ และอย่าได้เป็นคนมักโกรธ เศร้าหมอง เทวดาจะไม่ดูแล ไม่ช่วยเหลือ เพราะไม่อยากเข้าใกล้ ต้องเป็นผู้ที่อารมณ์ดีผ่องใสอยู่เสมอ และปฏิบัติธรรมเป็นประจำ เทวดาท่านจึงจะดูแลรักษาเรา เพราะว่าเทวดาเขาเจ็บปวด เขาปวด เขาไม่ชอบเมื่ออยู่ใกล้อารมณ์ของคุณที่คุณอารมณ์ไม่ดี ใครที่ขี้โมโหก็ให้เลิกซะ เหล่าเทวดาท่านจะช่วยให้เราได้ปฏิบัติธรรม ได้ทำความดี สร้างบารมีธรรมให้แก่ตนเอง เทวดาท่านก็จะได้บุญไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าเทวดาท่านไม่มีกายสังขาร ไม่สามารถสร้างบุญเองได้ จึงต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้อย่างนี้แล้ว ขอให้ทุกๆท่านทั้งหลาย จงตั้งใจสวดมนต์ปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญภาวนา เวลาของเรามีไม่มากนะคะ ตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ ขอจงให้หมั่นทำบุญ สร้างกุศลทุกวัน หมั่นสร้างแต่กรรมดี ไม่สร้างกรรมชั่วทั้งชีวิต ชีวิตจะมีความสุข ทั้งภพนี้และภพหน้า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น กฎแห่งกรรมมีจริง ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปได้ แม้ตายไป กฎแห่งกรรมก็จะติดตัวเราไปด้วย เป็นผลกรรมให้เราเสมอไปทุกภพทุกชาติ หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีลภาวนา เจริญภาวนา หมั่นสวดมนต์ทุกวัน เพื่ออุทิศให้เทวดาประจำตัว แล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้น อาจถึงขั้นโชคดี พลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐี มีบารมี มีคนนับหน้าถือตา ชีวิตจะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ภยันอันตรายทั้งปวงก็ไม่อาจทำลายท่านได้ นอกจากการทำบุญและสร้างกุศลผลบุญแล้ว การขอขมากรรมก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่ง ที่จะช่วยให้ชีวิตท่านดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การขอขมาและการกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัว จะช่วยให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ช่วยพลิกชะตาชีวิตของท่านได้ ขอให้ตั้งใจจริงในการปฏิบัติ ปฏิบัติทุกวันได้ยิ่งดี เป็นผลดีกับชีวิต นอกจากการสวดมนต์แล้ว ก็ขอให้คิดดีทำดี พูดดี ประกอบสัมมาอาชีพดี ดำรงอยู่ในศีลในธรรม โดยบทสวด การขอขมาและการกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว ให้ทุกท่านกล่าวตามนี้นะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา brahmadevā indadevā aṅgadevā āgantukadevātā rukkkhadevābālī jayamaṅgalā ācariyaṃ ācariyadevā munī siddhi mātāpituro arogayena sukhena ca khamāmihaṃ. สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอผลบุญนี้ได้เป็นอาหารทิพย์ ยาทิพย์ เครื่องนุ่งห่มทิพย์ วิมานทิพย์ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ และขออุทิศให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า และเทวดารักษาบ้านเรือนที่อยู่ของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า เมื่อท่านได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอโปรดเมตตาให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว โปรดเมตตาดูแลข้าพเจ้าให้อยู่ในศีลในธรรม ได้พบครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตร ได้สร้างบุญ ร่วมบุญ ร่วมกัน มีความสุข มีความเจริญ รุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย มีสติ มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ด้วยความดี ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพบโชคลาภตามบุญที่ทำมา จะสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ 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 ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่มาติดตามจนถึงตรงนี้ หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ